ไก่แจ้กับไก่พัน
ไม่ไป
ไข่นะครับ ตีกันนะครับ ประชันกัน พอดีซื้อไก่แจ้มานะครับ ซื้อไก่แจ้มาให้เขา ก็เลยขังเขาไว้ก่อนให้สักอาทิตย์หนึ่งให้เขาจำบ้านได้นะครับผม จำที่อยู่ได้แล้วเขาไม่ให้เขาตื่นด้วยแหละครับ พอดีว่า มันมีไก่เลี้ยงก่อนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวมันจะ หวงถิ่นโดยมันหวงถิ่นกันอยู่ นั่นแหละ
แล้วเปิดจะได้ถ่ายรูปชัดๆ
ไม่กล้าเปิดหรอกแต่มันก็เหาะออกมาอีก
โอ้ยเธอขวางอยู่มันไม่ออกหรอก ภาพไม่สวย ถ่ายไปใกล้ๆ
ตัวผู้กับตัวผู้มันตีกันใหญ่เลย
ได้ไปเล่นน้ำสิ น้ำเริ่ม
ตัวนี้กระโดดออก
อาบน้ำ ไป
ตัวนี้ครับต้องเอามาคืนแรกกระโดดออกกระโดดออกรูนี้ ในรูนี้ ต้องเอานี้ปิดรูไว้ มันเก่งมากเลยมันออกรูนี้ได้ กระโดดฟุบออกเลย
มา เล่นน้ำมาเดี๋ยวแล้วเล่นน้ำ
สวยดีนะครับ ไก่แจ้เลี้ยงเป็นสิริมงคล นี่ เลี้ยงเป็นสิริมงคลครับผม เขาฉลาดเขาบินได้สูงมาก ก็เหมือนไก่ฟ้าแหละครับผม ตระกูลเดียว เพราะว่าเขาบินแบบบินเร็วมาก นะครับผม
ต้องมือเนี่ยจับ ก็คือ ก็หาซื้อ ยากนะคือปกติก็จะมีแต่หิน ก็ไม่ค่อยมี
ไก่แจ้ร้องเสียงเขาร้องเพราะนะครับ เวลาขัน ขันก็เพราะ